สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยเนี่ยช่องจะไปพูดเรื่องบ้านกันนะครับวันนี้พี่เอก หาเวลาทำในช่วงที่เราฆ่าเวลาเนอะนั่งพอดีนั่งทำงานแล้วคิดงานไม่ออกอ่ะ ก็ มาทาสีแล้วกัน จริงๆงานทาสีนี่ก็คือตัวนี้เป็นสี LOFT นะครับน่าจะ ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับแล้วก็พี่เอกก็ทำค้างไว้เนาะก็เลยถือโอกาสนะครับทำคลิปให้ชมนะครับว่ามันทาสีออกมามันจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็นเนื้อคอนกรีตพี่เอกไม่ได้ทำเลยเนาะคือ ฉาบทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้ทาสีรองพื้นด้วยนะครับส่วนตรงนี้เป็นเสาเหล็กนะครับเป็นเสาเหล็กพี่เอกทาสีกันสนิมสีดำเอาไว้เป็นสี 2 in 1 เนอะทั้งกันสนิมด้วยแล้วก็เป็นสีจริงด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นงานเหล็กไงทีนี้พี่เอกก็เลยจะทำให้ดูว่าตรงนี้เป็นคอนกรีตนะครับเป็นคอนกรีตฉาบแล้วก็ตัวเนี้ย มันเป็นเสาเหล็กดูดิครับว่าตัวเวลาทาสี LOFT แล้วเนี่ยแล้วเราลงเคลือบมันจะเป็นยังไงแล้วพี่เอกต้องการให้ตัวสี LOFT เนี่ยจริงๆแล้วตัวชุดเนี้ย ตัวชายคามันสั้นเนาะ พี่เอกก็เลยคิดว่าจะ ใช้ตัวนี้ช่วยเพราะว่าเวลาฝนสาดเนี่ยตัวนี้เป็นอิฐบล็อก แล้วเวลาฝนสาดปุ๊บมันมีซึมเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับมันก็มีฉ่ำๆน้ำมันนี้พี่เอกก็เลยนำสี LOFT เนี่ยมาทาเพราะว่าสี LOFT เนี่ยตัวเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อคอนกรีต มีส่วนผสมของคอนกรีตนะครับแล้วก็ทาสีเคลือบเนี่ยมันช่วยกันซึมได้นะครับนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนทาหลังทาแล้วก็กรรมวิธีการทาเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของชุด ทำงานนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะพี่เอกที่เอามาเนี่ยเขามีอย่างนี้เลยนะก็มีในส่วนของกล่องที่ใช้งานนะครับก็ในนี้ก็จะมีถุงครับวันนี้คือถุงปูน LOFT นะครับถุงหนึ่งถุงเนี่ย7 กิโลนะครับก็ใช้ได้ประมาณ 15-20 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีถ้วยตวง นะครับมีคู่มือ นะครับว่าวิธีการตวงเป็นยังไงนี่ให้มาเสร็จสรรพนะครับมีกระดาษทรายนะครับที่กวนนี้พี่เอกเอามาใช้แล้วมันก็เลยเปื้อนนะครับแล้วก็ถังสำหรับใช้ในการกวนแล้วก็ตัวนี้เป็นแว็กนะครับ เป็นแว็กเวลาเราเสร็จแล้วเราก็ใช้แว็กของเขาเคลือบได้เลยเกียงตัวประมาณสัก9 นิ้วนะครับทีนี้พี่เอกไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาเพราะว่าเวลาเราใช้งานเราก็จะได้แบบอย่างนี้ก็คือรูดเกียงตัวนี้ได้นะครับอันเดียวไม่น่าพอแล้วก็พี่เอกก็มีเกียงเล็กนะครับอันนี้ประมาณสัก1 นิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยเอาไว้เก็บพื้นที่เล็กๆนะครับจากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย ต้องใช้ประมาณสัก3 อันถึงจะดีนะครับแล้วก็มีที่ปาดแว็กนะครับหลังจากที่เราทาสี LOFT เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เป็นพลาสติกเนี่ยเป็นตัวปาดแว็ก เนื้อแว็กเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบเป็นครีมเนาะแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ปาดได้เลยมันก็จะทำให้ตัวนี้มันกันน้ำได้นะครับข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ตั้งแต่เริ่มการทำงานเลยนะครับว่าเป็นยังไง มาดูวิธีการตวงเลยเนาะเดี๋ยวพี่เอกจะดูแล้วว่า เราจะต้องใช้ตามสูตรครับนะพื้นที่ใช้งานของพี่เอกประมาณสัก9 ตารางเมตรนะครับก็ใช้สีปูน LOFT 6 ถ้วยตวงนะครับแล้วก็น้ำสะอาด2 ลิตรนิดๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่เอกใส่6ถ้วยตวงจริงๆในขั้นตอนนี้เนาะถ้าเรามีอุปกรณ์ทุ่นแรงคือมันจะมีตัววานนะครับแล้วก็ตัวหัวเอาไว้กวนสีครับเอาไว้ผสมสีเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้งานได้เนาะ แต่ตัวนี้ก็จะช้าหน่อยก็เหมาะกับคนที่แบบ โอเคไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างนะซื้อของของเขามาแล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับโอเค น่าจะได้ละป่ะเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราไปป้ายไปโป๊นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในขั้นตอนการ ปาดแล้วกันเนาะเพราะว่า ตรงนี้บางทีวิธีการปาดของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ของผมเนี่ยพอเราทำให้มันเป็นก้อนแล้วเนี่ยมันจะง่ายแล้วผมก็ใส่เกียงเลย นะครับ ใส่เกียงเสร็จจริงๆแล้วมันก็ลูดขึ้นไปอย่างนี้เลยนี่ก็ตั้งการจะทาทับอยู่แล้วลูดทิ้งไปเลยครับ นะครับเนี่ยฮะเราค่อยอย่างเงี้ย เราจะได้เนื้อสีแล้วแล้วก็แค่นี้เอง พยายามลูดไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วมันจะร่วงนะครับ อันนี้ทาให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยหนึ่งแปลงเนี่ยพื้นที่ได้แล้วนะครับก็จบอันนี้ก็อยากจะตั้งใจจะทาเป็นสองชั้นอยู่แล้ว นะครับก็ตรงพื้นที่ข้างบนที่เหลือก็ทาอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้พี่เอกทาใกล้ๆก่อนให้เห็นก็จะได้เห็นว่ามันทำงานยังไงนะครับก็ แปลงต่อไปก็อย่างเงี้ย หรือพี่เอกก็ใช้ตัวนี้ตัวเล็กเนี่ยตักขึ้นมานะครับ เวลาเรารูดอย่างนี้เพื่อให้เนื้อสีมันเนียนขึ้นเนาะ แล้วก็ป้ายเลย ระวังนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของ ที่มันจะหกได้ก็ประมาณนี้เนาะทีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเราจะต้องปาดไปทางไหนปาดไปเลยครับถ้าต้องการให้ลายมันแบบแรนดอมอะ ลายมัน คือถ้ายิ่งปาดแบบสเปซสปะก็ยิ่งสวยฮะอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวเวลาเรา ใช้ตัว แว็กเคลือบเนี่ยมันก็จะขึ้นลายของเขาเองเนาะ นะครับ ไม่ได้ไม่ห่วงนะครับว่าสีมันจะไม่สวยลายจะไม่สวยนะครับอันนี้เอาความหนา นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้พวกเนี้ยเดี๋ยวพี่เอกจะทำให้จบ นะครับแป๊บเดียวเห็นไหมได้พื้นที่ประมาณนี้แล้ว นะครับใครว่าทำสี LOFT ยากนะครับอันนี้ไม่ยาก นะครับ คือถ้าเราไปตั้งใจมันก็จะดูแบบดูจงใจไม่ยากอันนี้แดดแรงด้วยนะครับแป๊บเดียวแห้งเลยเห็นไหมสีมันเริ่มแห้งแล้ว นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ที่บอกว่าใช้2อันเนี่ย ก็เพราะว่า คืออยากให้มันทำอย่างนี้ได้มันจะเร็วนะครับถ้าเกิดใช้อันเดียวมันจะยุ่งยากมันจะมีการปาด อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันก็จะหกเลอะเทอะนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกจะทำงานต่อให้จบนะครับ หลังจากที่พี่เอกทาสี LOFT มาแล้วสักวันหนึ่งทีนี้เมื่อวานเนี่ย ฝนตกทั้งวันเลยนะครับแต่ทีนี้เราทาสีไปแล้วประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแล้วแรกก็กังวลเหมือนกันว่าสีมันจะร่อนเนาะแล้วสีมันจะไม่ได้แต่ทีนี้โอเคนะครับก็ปรากฏว่ามันอยู่นะครับเพราะว่ามันเซ็ตตัวแล้วประมาณสักชั่วโมงกว่านะเซ็ตตัวสบายๆเจอฝนทั้งวันเมื่อวานทั้งวันเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำต่อทีนี้หลังจากที่ถ่ายทำต่อเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยชุดเนี้ย ที่พี่เอกทำเอาไว้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความหนาไม่เท่ากันส่วนผสมไม่เท่ากันอันนี้ พี่เอกตั้งใจเลยนะครับจะเห็นว่าเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ส่วนผสมมันเข้มข้น นะครับมันจะเนียนเป็นสีเทานะแต่ตรงนี้พี่เอกก็ทำเป็นชุดแรกนะครับก็จะออกแบบสีขาวๆเหมือนสีซีเมนต์นะครับทีนี้ตอนแรกก็พิจารณาอยู่นะครับว่าเราจะทำให้มันเท่ากัน นะครับแต่นี้พี่เอกก็เลยเคยลองทำแล้วมันเท่ากันมันก็ดูแบบ ไม่มีอะไรดีทีนี้ก็เลยคิดว่าเราลองให้มันด่างๆเนี้ยเดี๋ยวทาสีเคลือบมันน่าจะขึ้นอะไรที่มันแปลกๆคืออยากให้มันเป็นรูปแบบแบบเนี้ยให้มันด่างๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพี่เอกจะใช้สีไม่ใช่ครับใช้แว็กนะครับตัวแว็กเนี่ยเป็นตัวเคลือบตัวจบงานนะครับเพื่อเป็นการ กันฝนกันน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วให้มันอยู่คงทนนะครับแล้วสีมันจะเข้มขึ้น นะครับเดี๋ยว พี่เอกให้ดูตัวหนึ่งก็คือพี่เอกได้ลองทดสอบแล้วว่าเราใช้ตัวเคลือบสำหรับ ตัวสี LOFT เนี่ยในตัวเคลือบที่ต่างกันเนี่ย มันก็ให้ผลลัพธ์ให้สีที่ต่างกันเนาะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวให้น้องซูมมาใกล้ๆมาลองแพนพวกนี้ดูว่าสีมันต่างกันยังไง อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ที่พี่เอกทดสอบเนาะก็คือ ทาสี LOFT ไปแล้วแหละตัวนี้เป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับแล้วก็ทาสี LOFT สีตัว iLoft เนี่ยนะครับก็เป็นสีเบอร์นี้เลยเป็นสี iLoft เบอร์2นะครับแล้วก็เปรียบเทียบว่าหลังจากที่พี่เอกทาสีแล้วเนี่ย พี่เอกก็ใช้ตัวเคลือบที่ต่างกันนะครับตัวนี้เป็นตัวเคลือบด้วยเป็น TOA A100 นะครับก็เป็นตัว A100 เนี่ย ทีนี้พี่เอกปาดรอบเดียวนะพอเวลาทา A100 บางๆมันก็จะขึ้นไม่เท่ากันเดี๋ยวน้องก็มาใครไหม นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นสีไม่เท่ากันสีไหนบางมันจะขึ้นเนาะ แล้วส่วนตรงนี้เป็น A200 นะครับ ก็มันจะคนละอย่างเลยเห็นไหมแต่มันจะขึ้นรอยเกลียงที่ชัดขึ้น นะครับแต่ตรงเนี้ยใช้แว็กของเขาเลยใช้แว็กของ iLoft เลยก็คือแว็กที่มากับผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะก็จะออกเนียนๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัว TOA A ตัว T500 T500 เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยมันเป็นตัวสำหรับเคลือบเนื้อไม้แต่มาลองดูเฉยๆนะมันก็ได้เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็เนี่ยพอเวลาเคลือบเสร็จมันก็จะแข็งตัวนี้เป็นวัสดุเคลือบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปียกตัวเนี้ยก็จะลองใช้ iLoft นี่แหละของเขาเอง นะครับด้วยที่ตัวมันต่างกันอย่างเงี้ยดูที่ว่ามันจะขึ้นยังไงพี่เอกก็อยากให้มันขึ้นแบบด่างๆนะ มันจะได้ดูมีมิติดีดูประหลาดๆดีอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เอาเรียบๆมาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูเนื้อครีมก็จะเป็นแบบเป็นนมๆเนาะ ประมาณนี้เลยมันเป็นเนื้อแว็กครับก็ไปเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ลูบเลยลูบไปทั่วนะครับเพราะเดี๋ยว มันก็จะออกขาวๆอย่างเงี้ยออกแบบครีมๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง นะครับ ลูบไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเสร็จแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันเนาะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เอกจะขออนุญาตสรุปให้ฟังเนาะก็คือตอนเนี้ย ก็ได้เป็นไปตามที่คิดนะครับตัวสีที่ออกมาหลังจากเคลือบเนี่ยตัวนี้แว็กยังไม่ ยังไม่แห้งดีเนาะยังมีคราบขาวๆที่มันเป็นคราบที่พี่เอกป้ายทีหลังแล้วมันหนาเนี่ยมันก็ยังขาวอยู่เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะซึมไปในเนื้อปูน LOFT แล้วมันก็จะหายไปเนาะทีนี้สิ่งที่พี่เอกต้องการเนี่ยอยากจะได้มาเนี่ยคือ อยากจะได้ความด่างๆของตัวเนื้อปูน LOFT ตัวเนี้ยถ้าเราทาแบบหลายๆชั้นนะแล้วเกลี่ยดีๆเนี่ยมัน จะกลืนกันเป็นพวกนี้นะครับแล้วตรงนี้มันจะด่างอันนี้เพราะพี่เอกตั้งใจว่าจะให้มันด่างๆนะครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้พี่เอกจะติดป้ายนะครับติดป้ายออฟฟิศแล้วก็ติดป้ายของ เล็กที่บ้านนะครับมันก็เลยอยากให้ตรงนี้มันเนียนๆหน่อยแต่ว่าตรงนี้อยากให้มันออกด่างๆทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่พี่เอกคิดว่ามันออกมาไม่เหมือนกันก็เพราะว่า จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นกำแพงนะครับตัวเนื้อปูนกำแพงประมาณนี้ นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นเนื้อปูนใหม่นะครับพอมันเป็นเนื้อปูนใหม่เนี่ยสีที่ได้เนี่ยมันก็จะเลยค่อนข้างจะเรียบเนียนกว่าปูนเก่าปูนเก่าเนี่ยมันจะออกขาวๆนะครับอันนี้ก็คือโอเคก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้แหละอยากให้มันดูเหมือนมีความแตกต่างแล้วก็ ไม่ค่อยจะกลืนกันเท่าไหร่นะครับอย่างที่แจ้งไปแล้วเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะให้เนื้อปูนเนี่ยมันเนียนกลมกลืนกันเนี่ยก็แนะนำนะครับอยากแนะนำว่า ควรจะทำหลายๆชั้นอาจจะอย่างน้อยประมาณสัก3ชั้นขึ้นไปก็จะได้ประมาณนี้ตามเนื้อสีของเขาเลยตัวนี้เป็นสี LOFT เบอร์2เนาะพี่เอกเคยใช้เบอร์3แล้วก็ค่อนข้างจะเข้มกว่านี้ก็เลยมาใช้เบอร์2นะครับแต่นี้อยากจะลองเบอร์1เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวลองสี LOFT เบอร์1แล้วให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สรุปแล้วก็ประมาณนี้ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็พิจารณาเองถ้าเลือกจะใช้สี LOFT นะครับเป็นของ iLoft ตัวที่เป็นตัวส่วนผสมที่เป็น mix เนี่ยตัวเนี้ย กรรมวิธีประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่ได้ประมาณนี้นะครับลองดูนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องของการทำสี LOFT นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่เอกด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ